สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะช่วยทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นนมผงนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เลยนะคะเราสามารถใช้สมุนไพรตัวอื่นใช้แทนได้เลยนะคะนมผงเป็นนมรสจืดนะคะที่เราชงให้ลูกๆเราดื่มเลยนะคะใช้ยี่ห้อไหนได้เลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเราจะใช้นมผงอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะใครจะใช้โยเกิร์ตรสไหนได้เลยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตส่วนตัววันนี้จะใช้รสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะหรือจะใครจะใช้เป็น baby oil จอห์นสันหรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะกอกเขาจะช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่นช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะเขาจะเป็นน้ำมันที่ไม่เหนียวเหนอะหนะเขาจะเป็นน้ำมันที่ซึมเร็วนะคะเราจะใช้น้ำมันมะกอกอยู่ที่1ช้อนชานะคะ จากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราผสมออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนพอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ